ฮัลโหลเชียว
เจ้าไปเคลียร์กันโลดเจ้าไปเคลียร์กันโลด
ลืมบ่เพิ่นลืมบ่
อ้าว
สบายดีเชียว
เจ้าไปเคลียร์กันเจ้าเคลียร์กันเอา
ลืมแล้วลืมแล้ว
ลืมลืมเจ้าขอโทษแล้วเอง
บอกเป็นยัง ขอโทษเชียวขอโทษ
อ่าจักซ้อมเราให้ชื่อนะ
สามสอบเนาะอ่าเป็นยังเอาสิเขาลืมแล้วแต่ออกแผนไหม
อ่า เห็นอีก
ชุดใดๆบ่ครับเลย
ถึก
บ่ถือ
ถึกชุดใดๆมาเอาใดๆแบบ
ชุดป่ะ
ฮู้ว่าเท่าไหร่เจ้าอ่ะ
ช่วยเหลือช่วยเหลือปกติกัน
อะไรตู้นะ
เพราะว่าคอยบอกว่ามาช่วยเรืออ้ายเพิ่นเอาน้ำพันหนึ่ง
เออ
โอ้
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
ตาม
ฮู้ว่าสะบัวไปหาเองก็ให้สะบัวหาเองนะเท่าไหร่
อะไรตู้ อะไรตู้
สามพันห้า
โอ้
สามพันห้า
ถือว่า
สามพันห้านี่
เอาถึกถึก
เอาเต็มเลยเนาะเออเธอถึกชุด
เอออันนี้เอาถึกชุดแล้วนี่
ถึกชุดเลย อันนี้บวกบวกกันนี่ค่าพื้นค่าไฟค่าซื้อนี่ยังบ่ยังบ่ฮอด
เอาถึกช่วยเหลือ
บัวเห็นแล้วบ่บ่เห็น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงของตุสิทธิ์เบิดสุขุสุคนพี่น้องเบอร์สมองสุบอนบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปัดสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องพบกับตุสิทธิ์ในอ่าช่วงเที่ยงเที่ยงหลังจากที่ว่าอ่าเอาสายยางไปให้น้องมะนาวเนาะแล้วก็เมื่อนี้มีภารกิจอ่าพาสั่งไฟมาดึงไฟจากเฮือนเก่าของสะบัวลงไปใส่เฮือนใหญ่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้ม้างเฮือนเก่าเพิ่นเพิ่นว่าเนาะแบบว่าอ่าไว้เครื่องไว้ของน้ำก็อยู่เฮือนใหม่น้ำก็อยู่สินะเนาะเพราะเครื่องของหลายนะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ทางสะบัวก็แม่เพิ่นสะดวกก็จังใดเฮาก็บาจังซั่นเนาะเฮาก็มีหน้าที่มาซอยพี่น้องเอ้ยกาตุสิก็ได้เอาสั่งไฟมาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์มาอย่างหลายอย่างซื้อมาครบเนาะแล้วก็ทางทีมงานนั่นแหละสิช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะให้แล้วไวเนาะอ่าเงินทุกกีบทุกอัดที่ว่าเขาซื้อมาแต่เงินเป็นเงินอ้ายอยู่ทางต่างประเทศเนาะอยู่อเมริกาอ้ายหักของตุสิทธิ์นั่นแหละพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณอ้ายเด้อก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยขอให้บุญกุศลไปค้ำไปจุนอ้ายค้ำสู่อ้ายขอให้อ้ายหาเงินได้คืนไปกว่าที่อ้ายทานให้คนยากคนจนร้อยเท่าพันเท่าเด้ออ้ายเด้อสาธุ เอฟ ซี เบิดทุกคนก็เช่นกันพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็เสียงสีแปลกๆแน่เนาะก็ร่างกายก็บ่อยากแข็งแรงปานใดก็เมื่อยๆอยู่พี่น้องอันนี้ก็เนาะแบบถือทิ้งไข่หวานช้าทุกคนเลยเนาะแต่ก็อ่าหยุดบ่ได้เนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ต้องต้องไปทำธุระส่วนตัวต้องต้องต้องเดินทางลงใต้ก็เพราะว่าตับผ้ามามื้อนี้ต้องเฮ็ดให้แล้วต่อไฟให้สะบัวให้แล้วแล้วก็เดินทางลงใต้จากสองสามมื้อเนาะพี่น้องอาจจะไม่ได้เห็นน้องมะนาวอาจจะไม่ได้เห็นซาบัวอาจจะไม่ได้เห็นน้องมีไปในระยะหนึ่งเพราะว่าต้องไปอาธุระของตัวเองก่อนพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เบื้องในก็บอกขับโฆษณาให้ตุสิทธิ์แน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจตุสิทธิ์เฮ็ดคลิปแล้วก็แบ่งปันให้ยิ้มแบ่งปันความสุขให้หลายๆคนต่อไปพี่น้องไอ้เนาะ ป่ะพี่น้องเดี๋ยวตุชิตจะพาไปเบิ่งเพิ่นติดไฟแล้วก็สิติดซอยเพิ่นน้ำพี่น้องไอ้เนาะอ่าพี่น้องไอ้เป็นไข่ทุกคนเลยเป็นไข่แล้วโอเคพี่น้องไปนี่ตุชิตอย่าอ่าได้เอาสั่งไฟประจำโตมาสบายดีได้อเด้อ
จ้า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 สบายดี
โดยโดยตามสบายรถไอ้
อ่าอ่า
จัดการเลยเครื่องเขาก็แวะซื้ออยู่ห้านอุปกรณ์
ลอยแล้ว
ครบเบิดหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
ซื้อครบเบิดหน่อย
ใช้งานได้เลย
ไอ้เพิ่นสิเฮ็ดแบบใส่งานได้เลยเปิดไฟปิดไฟอ่า
กำลังลงมือกำลังลงมือ
กำลังลงมือกำลังอ่าต่ออันนี้แหละพี่น้องอันนี้ซีเมนต์สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มีปลั๊กเสียบนำ
เรียกแต่ละห้อง
โดยติดใส่เบิดสามห้องเลยเนาะไอ้เนาะ
โดยโดย
แต่ก็สิติดดอกไผ่เพิ่นอยู่นี่ข้างนอกนี่ดอกหนึ่งเนาะ
โดยโดย
อยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง
มันต้องมันต้องมีได้
แม่หน้าบ้านเนาะ
จ้าจ้าสบายดีสบายดีว่าคำสบายดี
อ่ะสบายดีทั้ง สร้างสบายดีตู้
สบายดีสบายดี
เนาะอ่า
ใช่ทุกคนเดา
โดย
ค่าไฟค่ามือนี่ ทุกคนที่คิดว่าเท่าไรเด้อทุกคำคิดว่าเท่าไร
ก้อยคิดว่าเนาะอ่าถ้าปกติเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อประมาณพันห้าไปพันห้าบ่
บ่แม่นอีกบ่ถืออีก
ถึกชุดใดๆมาครับเลย
ถึก
บ่ถือ
ถึกชุดใดๆมาเอาใดๆแบบ
ชุดบ่
ฮู้ว่าเท่าไรจ้ะวะ
ช่วยเหลือช่วยเหลือปกติกัน
อะไรตู้นะ
เพราะว่าคอยบอกว่ามาช่วยเรืออ้ายเพิ่นเอาน้ำพันหนึ่ง
เออ
โอ้
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
ต่าง
ฮู้ว่าสะบัวไปหาเองก็ให้สะบัวหาเองนะเท่าไร
อะไรตู้ อะไรตู้
สามพันห้า
โอ้
สามพันห้า
ถือว่า
สามพันห้านี่
ว่าเอาถึกถึก
เอาเต็มเลยเนาะเด้อเออเด้อเด้อ
เอออันนี้เอาถึกชุดแล้วนี่
ถึกสุดเลยอันนี้บวกบวกกันนี่ค่าพื้นค่าไฟค่าซื้อนี่ยังบ่ยังบ่ฮอดสามพันห้า
ถ้ากันช่วยเหลือ
ยังบ่ฮอดเนาะอ๋อ
บ่ฮอด แต่ว่าเฮาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอ้ายเพิ่นเด้
อ่า
อ๋อ
แม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำทุกอย่างแหละพา
ระยะเพิ่นก็ ให้เพิ่นนี่ก็อยู่บ้านเฮานี่
บ้านเฮาบ้านเดียวกันบ่
อ่าแม่น
จำเนาะอ่าถ้าว่าเบิดบ้านเลยแหละถ้าเรื่องฟืนเรื่องไฟนี่
เป็นหยัง แม่นเบิดบ้านแม่นอ้ายเพิ่น
แม่นอ้าย อ่าแม่น
นัมเบอร์วันหรือว่าเบอร์หนึ่ง
อืมโดยวันเลย
อ่า แล้วเจ้าน้อยนี่ขาเมื่อยกับแปลงดอกไผ่ให้เฮือนข่อย
แปลงอยู่เฮือนบ่
แม่นดอกไผ่ทางเชิงอยู่มืดมืดมาเป็นทิศเลยนี่
บ่ของเจ้าหั่นแหละตู้
บ่อยู่อยู่กลางเฮือน
เอา
เมื่อมื้อแรงกะหุ่งแหละ
เด้ลมกันเด้เนาะ
จ้าจ้าเพิ่นโทรน้ำหลายมืออยู่ไหน
เพิ่นนำบ่
เออน้ำแล้วมันบ่หุ่งเนาะ
อ่า บ่อ้ายอ้ายเพิ่นกับค้าลูกเพิ่นบ่สบาย
มือแล้วเนาะ เออลูกบ่สบายนี่ก็เลยบ่ได้ไปให้เพิ่
โดย
อ่า
นเนาะ
ที่ขึ้นไปต่อจะพูดได้ดีก่อนหน่อย
อ่าเสียบไฟมาก่อนเสียบไฟมาใส่ก่อน
แม่นบ่
มีมีบ่ปลั๊กเสียบมีบ่
อืม มีอยู่อยู่พวก
เออเดี๋ยวเสียบไฟ
เอาไปเสียบรถไอ้
เสียบไฟก่อนเด้อ
เทียบเฮาสิดึงมาพี่บ่เนี่ย
จังหวะอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดอะไรเนาะ
เฮ็ดจังได๋อันนี้
เสียบมันมันต้องอ่ามันต้องมีไฟมาซีสว่านก่อนเด้
เออ
โอ้มีไฟมา อ่ะสบายดีตู้อ่า
ต้องมีไฟมาซะก่อน
โดยสบายดีคือกัน
เลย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 
อืมถ้าต้องใช้ไฟ
เอาไปเบิ่งสะบัวเพิ่นเฮ็ดหยังสบายดีสะบัว อืมลงมานอนแต่บ่หรือยังนี่ ฮะ
ยัง
ยังบ่ เออตุคำ
โดย
จะลืมชื่ออย่างบ่
ปูน
อ๋อ ปูนชาวบัว
เสี่ยวเจ้าสิโทษเจ้าเด้อ
ฮัลโหลเชียว
เจ้าไปเคลียร์กันโลดเจ้าไปเคลียร์กันโลด
ลืมบ่เพิ่นลืมบ่
อ้าว
สบายดีเชียว
เจ้าไปเคลียร์กันเจ้าเคลียร์กันเอา
อ่า
ลืมแล้วลืมแล้ว
ลืมเจ้าขอโทษแล้วเอง
บ่เป็นหยัง ขอโทษเชียวขอโทษ
อ่า
เออ
จักซ้อมเราให้ชื่อนะ
สามสอบเนาะอ่าบ่เป็น
แม่น
อ่า
หยังเอาสิ เขาลืมแล้วก็ออกแผนไหม
เห็นอะไร
จะเสียนย่างไปซื้อเออ
บ่ ให้ชาวบัวไปช่างเอารถ
เอา
สร้างเขามาส่งบ่อยู่หัน
เพราะไปไปซื้อในนี่ก็ได้ในนี่ใกล้ๆนี่
อื
อืมช่างให้เขามาส่งกัน
ม
โดย
อืมเพราะว่ามันใกล้แล้วเนาะเราก็เลยลืมแล้วทุกอย่าง
ครับ ค่อยนะค่อยบ่จักแต่ว่า ค่อยเฝ้าแน่ค่อยนั่นเฝ้าไปเอาสร้างไฟอีก
อ่าอ่าแม่
ค่อยน่ะมอบให้ ทุกคำว่าค่อยว่ารับผิดชอบเด้อแต่มือนั่นผู้แต่มือสะบัวบอกปูนเด้อให้เจ้าท่วงข่อยว่ามาฮอดหัน
ปูนปูน ลืมเลย
เรานอนเฉยขึ้นรถแล้วนะ
อ่า
รับผิดชอบเลยทุกคำเนาะ
มัวแต่คานอน
คานอนคานอน
แม่น อืมพอพอผมเอาลงมาบ่ได้เนาะ
เป็นยังเนาะ
เป็นยังสั่น
มีมีคนเทให้หรือบ่ปูนมีคนสิเทเทให้หรือบ่อ๋อชื่อ
คันมาวิ่งกับเทเองเพราะว่าเคยเห็นอยู่ซ้ำนี่ฮะนะเทเองก็ได้
เอา
เทออกไปนอกในหนึ่งบ่
แม่น
ฮอดบ่แมท
ประมาณแมตรหนึ่ง
สิสิเอาออกฮอดบ่แมท
โดยแมตรหนึ่ง
กันเปื้อนเนาะเขาเอิ้นกันสาดกันเปื้อนขอบ
อ่ากันเพื่อน
เพราะว่า
อ้อมข้างเฮือน
มันเข้า
กันเจิดเฮาบ่ให้มันืนั่นเนาะ
อ ม กันเปื้อนนี่แหละนี่
อ่า
แม่แม่
ว่าง่ายนี่เอาออกไป
ฝุ่นมันปิว
หน่อยหนึ่ง
เอาไปบ้านไปสร้างอยู่นี่แหละเนาะแล้วจะคนมาส่งอยู่ดอกเพราะว่ามันจะไม่ได้ไกลกันเด้
สามสอบสิพ่อบ่สามสอบเพื่อนบักกวางหนึ่ง
เพราะ เพราะเพราะว่าข่อยเททางนี้ก่อน
อื
เปิดเห็นแต่ทางนี้
แล้วก็ทางนั้นยังไม่ได้เท
ม
โอ
แล้วก็ทางนั้นก็ยังไม่ได้เทแต่
้
อืม
ข้างๆข้างหน้าอะไรก็คือ
เทแต่ขายาวมา สามศอก
ทางฝั่งนี้
ทางทางหัวบนนอนว่า
เทแต่เบื้องนี้เทแต่เบื้องนี้
ลมลมมันพัด
อ่าเทแต่เบิ่ง
ตัวยาวยังบ่ตื่น
มันฮ้อนเนี่ยข่อยฮ้อน
เออเออเอามาจับเรือนอกก็ได้ แต่สบัวเพิ่นว่าขายประตูถ่านเนาะ ครับ ปัจจุบันนี้เขามาได้ติดเพดานนี่เย็นโลดนี่เฮือนสบัวนี่เย็นมันจะเป็นติดแอร์ก็ได้เพราะเฮือนสบัวนี่ใกล้มันใกล้อันนี้อยู่แล้วใกล้ต้นไม้มันร้อนนะมันบ่มีเพดานนี่ซื่อ
แม่แม่ อืม อืม แม่แม่
อืม
เจ้าได้ไปบอกเพิ่นแล้วบ่ว่าเพิ่นมาส่ง เคยไปหาเพิ่นแล้วบ่
บ่บ่เคย
ฮะ
โอ้ยยังบ่เคยไปเนาะ
แต่ว่าข้อยรู้จักอยู่เจ้าของร้านนี่
งานโอ้ยเฮงง่ายเลยฉัน
อ่า จะใกล้นี่ไปส่งให้เฮานี่สามสอบ
ใกล้ๆ เอออยู่นี่ก็ใกล้เนาะอืมเฮากับเบียกหลายเนี่ยก็เลยลืมเนาะ
อ่า อ่า
โดยโดยโดยบ่เป็น
บ่เป็นหยังเนาะอืมบ่เป็นหยัง
กินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี่
บ่เป็นนะ
ข้าวคือที่ยังหลายอยู่เนาะเอามาให้เนาะ
ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่
เป็นอะไรเคลียร์แต่ว่ากับแม่เคลียร์เลย
ก็บอกเพิ่นแล้วว่าอัน เพิ่นว่าถ้าเฮ็ดแล้วแบบว่าปูกระบอกกระเบื้องแล้วเพิ่นจังสิลงมาเพราะว่านอนบ่ได้เวลาเป่าพัดลมนะมันมีฝุ่น
คนก้มเลย
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่และเพิ่
แม่นเพราะว่า
ถ้าถ้าติดกะโหลก่อน
นก็อีกอย่าง
อืม
เพราะว่าผู้ผู้เฒ่าเพิ่นโรคเพิ่นก็นะแต่ว่าซุมข่อยนี่นอน
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้คัดมันให้เด้
ได้
เพราะว่าเฮา
หายังสิติด
อ่าช่างเพิ่นสิเฮ็ดติดเฮ็ดเพื่อติดกะโหลเออเพิ่นเลยบ่ได้
ก็คุยกับเพิ่นแล้วเพราะว่าออย
มันขี้ฝุ่นบัด
ยั่วเอาเพิ่นแหละ
อืม
ยั่วเอาเด้
เพิ่นก็สิลงมา
เออเจ้าต้องยั่วเอาเนาะ เออ
<laughs> ก็ยั่วจ้ะ
แม่นยั่ว
ผู้เฒ่าก็เข้าใจ
เออแต่ก่อนเราเคยยั่วเจ้าบัดนี้เจ้าต้องยั่วเราบัดนี้เอออืม
เนาะ อ่าเดี๋ยว
แต่บ่คือเด็กน้อย
เดี๋ยวเจ้าเจ้าต้องได้ขึ้นไปแนะนำสร้างเพิ่นเด้ออยู่ถึง
แม่นแม่น
ว่า
โดยโดย
ไฟไฟอยู่บ่อนใดบ่อนใดแต่ตอนนี้นี่เปียกไปเลยค่อยออกไปนอกก่อนค่อยบ่ไหว
เปลี่ยนไปแล้วเนาะ อันนี้คือคนทางคนลงมาเลยบ่
คนมาไว้เครื่องยังหลาย
แม่นเออคนขึ้นมา
รถจักรเพิ่นยังยังไม่เฉย
มาเรื่อย
รถจักรเพิ่นยังไม่ยังงามเฉยเนาะ
เอายังไงงานคือเก่า
เมื่อเมื่อ
ค่อยถามให้แล้ว
เมื่อก่อนนะคอยไปเปลี่ยนน้ำมันดีนมา
ตามแล้วบ่ มันดีแล้ว
อ่าหนังสือรถนะเขาไปถามแล้วยังบ่ได้คำมันได้นะเขาสิโทรมาบอกเพราะว่ามันโอ้เขาขายเนาะบนเมืองเชโนเนาะเพิ่นขาย
แม่ มันหลายคน
หลายคน
แจ็คคาโบเป็นคนที่เท่าไหร่
เพื่อสิฮอดคิวของชาวบัวเขาว่านะ
แม่
แต่ว่าขี่รถเพิ่นกักเพิ่นหยังกะเขาก็มีหนังสือได้มียืนยัน
มีใบซื้อขาย
แมน
อ่า
ให้เพิ่นเบิ่งตอนนั้นแหละ
เป็นอะไรโทรหาตู้ซิโร่
โอ้ฮ้อนอะไรมื้อนี้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
เริ่มเปียกแล้วเริ่มเปียกแล้ว
เปียกคือกันอยู่หลังนี่
เออเริ่ม
คือฝนสิตกนี่แหละมื้อนี้
เออ เริ่มเปียกเริ่มเปียกแล้ว
ฮ้อนเอ้าคือตอนบ่มีเงินนี่
ก็ตอนวันนี้ก็เลยเป็นนั่นนี่มาสิ
แม่นเอ้าฮ้อนได้อากาศหนาวสมเด็จก็เฮือนี่ชัดเลย
หูกระแดงเขาแดงเขา
หูกระเด้งเข้า เฮ้ยคันตอนลิ้นไผ่นี่ป้าดคันตอนเชียร์นี่ แฮงบ่เว้าเลยดิ
อยากให้บ่
อยากให้พี่น้องไอ้เนาะ
แดงเขาแดงเขาแล้วเนาะ
โอ้
อ่าตอนเพิ่นเล่น
กะลินพัฒนาข้าวเนี้ยเด็ก
ข้าวตะกี้ข้าวตะกี้ตอนนี้เลิกแล้วเลิกเล่นแล้ว
โอ้ก็ได้ว่าเดี๋ยวนี้กะลิน
บ่บ่ยาเลยยาแล้วบ่มีเวลาไปเล่นมีแต่ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเวียกไปงาน
โดย
อืม เอ้าตู้เด่นข่อยลืมเห็นเราติดแต่โดนบ่อันนี้อ่าน้องตุบี้
อืม
ไฟโซล่าเซลล์เรานี่พี่น้องผู้ใดได้ติดให้เรานะ
ว้าข่อยก็บ่สังเกตได้
หากะเห็น หากะเห็นพี่น้องเอ้ย เราติดแต่โดนนะบ่นี่เนาะ หากครับ
คือสิสว่างเนาะบัดกลางคืน
บ่มืดได้กลางคืนมาน่ะมืดแม่น
บอกข่อยว่าเพิ่นติดไฟ
กลางคืนมาน่ะ เออกลางคืนมามันก็แจ้งอะได้ดอกไฟค่ำมาน่ะคือสิแจ้งจะว่าค่ำมาก็มืดแล้วค่ำมาเนาะ เออ อย่าได้น้องตุบี้ไอ้ว่าให้ถึกได้
ขับมาได้เก่งนะ
แม่นโอ้เพิ่นฟังคักอะไรอันนี้
เทปูนเลยบ่
เทปูนเลยเทตีน
ไป
แต่ว่าเพิ่นเทใช้อย่างรถเพิ่นบ่ได้เทติดติดดิน
แบบว่า ง่ายก็ได้เนาะเอาย่อไปใส่ก็ได้ เช่นว่าจากล่างสวนล่างบ้านเอาย่อไปล่างบ้านก็ได้
อ๋อเอามันสิบ่ล้มบ่บ่แม่นตี
บ่
เพิ่นฟังเลยฟังเลย
บ่ล้ม ฟังเลยบ่
ฝังติดกับกับดินบ่
ล้มไหนคันว่าบ่ฟังฮะ
เห็นบ่ โอ้ค่อยไปค่อยตัวเด่น เออผมฟังเนาะ
บ่เป็นไปเบิดเอาตั้งอยู่
อ่ะ ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวสีโจ๊กกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวเบิ่งผ่าอ้ายเพิ่นติดเพิ่นยังได้สีภาพมาเบิ่งน้ำพี่น้องไอ้เนาะตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังสีนี่แหละนี่ เตรียมใช้อันนี้แหละเจาะหูเจาะหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สาม
โอเคพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ข้างนอกหนึ่ง
ตัดฝาบมาบัดนี้พี่น้องตัดฝาบมาไม่ยังถูกคำสิมาซอยบ่ซอยเวียกอ้ายเพิ่นเด้อ
โดย ใช้ตู้
มา
ตู้เงินเงินเงิน
ไม่ยัง เออแล้วแล้วงานก่อน
เอ็มร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อย
ค่าจ้างบ่
เออ เอาไปไปเอากระแจรถน้ำสบู่ไปไปซื้อเอ็มร้อยเอาไปซื้อแมน
เอาแจรถน้ำ
มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
เพิ่นกำลังติดเนาะ
โอ้อ้ายเพิ่นกำลังขึ้นสิติดดอกทั้งหน้าเนาะ
โดย
เพราะว่า อ่ากับทั้งหลังเพิ่นเด้เนาะบ่มีเนาะเบิ่งไปเบิ่งก่อน
ทางล่างใส่เนาะใส่ก็ได้ติ
เฮือนครัว
คนครัวบ่มันยังบ่มีเด้
เออบ่ได้จังใส่ก็ได้เนาะ
แม่น
ใส่น้ำหลัง
ใส่น้ำหลังอ่ะนะ
อ่าใส่น้ำหลังก็ได้
ใส่
ทางหน้านี่ก่อนก็ได้
เพราะว่าทางล่างบ่ใส่ก็ได้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังแบบว่าล่าง
โอ้หันเข้าไปนั่นเลยบ่ไอ้ งูมีสว่านไฟฟ้าเนาะ
คันว่ามีสว่านยิงแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดแล้วเนาะ
ใส่ใส่แห้งกันจังไร
<laughs> ฮะ
นี่ไงนะใส่
เอาหยัง
แล้วเด้เด้
อันนี้
บ่
โอ้อันนี้
เออนั่นล่ะจะเขาชื่อว่าอีหยัง ขอบใจขอบใจ
มัน
นี่แหละมันห้อนแห้ง
โดยโดย
มันจะเป็นวินแล้วมันหลุดมือหลุดตีนไปเลย
เนาะเอาเอาเอา
เอากันไกลมาให้เด้อ
ใส่ได้ใส่ได้เนาะบ่ต้องเกรงใจ <laughs> อันใดใส่ได้ก็ซอยกันใส่
ไอ้ไอ้สี่ไล่อยู่เฮือนก่อนบ่นี่ ไล่อยู่เฮือนแล้วจังต่อบาทเดียวติ
อ่า คือคือมันจะไล่ตั้งแต่ตั้งแต่ปลายมาก่อนนี่แหละไปต้องใส่ดอกไปเล่นไปฮอดกระดาน
อืม โดยโดยโดยแล่นห้องกระดานหลังจากนั้นบัดได้แล้วกระดานอะไรก็จังดึงไปใส่เฮือนบัดนี่
โดยสุดท้ายเลยมันดึงไปเดิน
ไปต่ออยู่พี่เนาะจะไปต่ออยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องไงเนาะ
อยู่เรือนหลังเก่า
อ่าก้าวเอาดอกไผ่ให้นี่
แม่น
ดอกไผ่บ่
ดอกไผ่น้องกระบี้ดอกไผ่
อืม
อ่าซอยกันเนาะจังแล้วไว้
โดย
โดยโดย
ใจขอบใจ คือใส่แล้วเลย
ให้ผู้เดียวนี่ก็สิซ่าได้ลบขึ้นลบลงหันแล้วนี่
แม่น
แห้งฮ้อนซ้ำ
แม่น
แห้งสิเป็นวินพอแล้ว
โอ้ไอ้ไอ้ ย้อนตัวนั้นออกมาแล้วเนาะ
แม่น
ไปที่รถบัดนี้คนลักรถปะจ๊ะ
ฮะ
คนลักรถโอ้ยไปโดโจร
ให้เอาไปชื่อเลย
โอ้ย
ออกก้อนออกก้อนมายังเอา
ตกใจเบิดเลย
เอาเอ็มร้อยเนาะ
ของข่อยเด้อ
เอ็มร้อยเนาะไอ้ควัน
ได้ได้ได้แม่ได้
เอาเอ็มร้อย เอาเอาเอาแบบเดียวกันเอ็มร้อยไปเลย
จะขวด
เอ็มร้อยขวดแปดพันประหยัดเงิน
จะขวด
เอามาจากห้าขวดก็พออ่า ระวังอันนี้เราเฮียเด้อ
โดยโดย
ใจเฮือนเราเฮียได้
ปาเท่เนาะ
น้องซัดใส่รถข่อยเด้อ
ปัก จะสิเป็นอะไร
ชวนเมื่อเลยนะ
จะมาส่วงไข่เลยเนาะ
เอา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 พี่น้องเอา ห่อนซ้ำอากาศก็ได้
เออ กัดโอ้ทำไมเสื้อเปียกมาเลยนี่
แล้วนี่
โดยโดย
ไปหลินน้ำเด้ตุสิตเลยจะไปหลินน้ำ
อย่าคือสงกรานต์เนาะ
บ่ อย่าคือช่วงสงกรานต์ไว้เนาะแต่ว่ายังยังมีลมเลยไอ้
แม่น โดย
คันช่วงสงกรานต์เขาบ่มีลมนี่เลยได้นี่
ติ้งเนี่ยเนาะ
แน่นจริงๆเลยแหละสงบคักคือยังนี่ เอาอันยังขึ้นบาทนี่
บาดนี้แหละ ตอกสายมาได้บาด
เออ
ตอกสายเขาเกินโอ้มันก็ยำย่างเลยเนาะอีไล่แล้ว
โดยโดย
จับสายต่อสายแล้วก็ตอกไว้
อืม
เออเล่นสาย
โดยโดย
มันจะ ซ่าเลยแล้วมันฮ้อนๆเลย
พอเป็นหยังคอยเฮ็ดไปก็ได้เนาะ คอยเฮ็ดคอยจับไปอย่าง ระวังเหยียบดอกไผ่แตกเด้
ใช่
อย่างไปอย่างมาเพิ่นเหยียบดอกไผ่กว้างเอาอีกแล้วเนาะ สิบ่ได้กลับไปชื่อมาอีกบ่
ไปแน่ด้วยเนาะ
เออจะเซ็นโทบ่ได้พี่น้องบ่ใกล้เนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ ดึงสายไฟพับลงเลยบัดนี้
โอ้แนวนี้เนาะ
อืม บ่เคยเห็นบ่
บ่ เกิดมาก็ได้ใส่ไฟ
ใส่ใส่อยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นกัน
เคยเห็นเนาะ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นพอเห็ดเนาะ
อ่า
พอพอกะพอเห็ดเป็น
อ๋อ
ตอนนั้นประเทศเพื่อนใหม่ได้แต่เพิ่นนั้นง่าย
อืม ได้ประเทศเองว่า
แม่นเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง
มาเบิ่งทางในดู โอ้ทางในเตรียมไว้แล้วนะเนาะ อืมเด้ทุกคน มืออาชีพบริอ้ายเพิ่นเพิ่นเตรียมไว้เบิดเลยแต่ละห้อง นี่ดิ แต่ละห้องอ้ายเพิ่นเตรียมไว้เบิดเรียบร้อย อืม
แม่น คือเรื่องน่ะเพิ่นจ้างตอนนั้นเด้เพิ่นจ้างเขาโบก
อืม
จ้างเขาโบกแล้วบัดนี้ บ่คัก โบก แม่นขีดเดียวหนึ่งเริ่มมันแบบมันแตกเบิดนะ แต่ว่าต่างก็คือว่าต่าง
ตัวนี้อาจสิติดอยู่นี่เนาะตัวนี้เนาะ แปะอยู่กลางนี่
ได้คนอยู่นะคนแบบ แม่น เขาโบกว่า
ดอกไฟอยู่นี่ก็สิดอกหนึ่งเนาะอยู่กลางเฮือนดอกหนึ่ง แต่สิอยู่ห้อง ก็ดอกหนึ่งอยู่ห้องนอนนี่
เวียกหลายอย่าง
อ่า แต่ละห้องดอกละห้องเบิดพี่น้องเนาะ
มันเมื่อยได้โบกมาโบกคนเดียวโบกคนโบกกับเฮาเลยตะกี้ คอยเฮ็ดมือละพา
โอ้เห็ดเห็ดเฮือนนี่บ่ง่ายเด้อเพื่อสิแล้วแต่ละอัน
แม่นเพราะว่าผสมปูนก็เมื่อยอีกผสมปูนนี่ก็
เอาสิแล้วแล้วสิแล้วแล้วไอ้ไรเด้อสายไฟสายไฟตัวเขาซื้อบ่ตัวนี้
แม่นแม่น
หรือว่าสายไฟเจ้าบ่
บ่ว่าสายไฟอ้ายบ่ทันได้ใส่
อ๋อตัวที่อ้ายซื้อเนาะก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีตัวเขาซื้อน้ำแล้วก็สายไฟอ้ายเพิ่นน้ำ
แต่ที่พ่อพ่อก็เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าสิได้ใช้ใช้สายไฟอ้ายเพิ่นจักแม่น
อืม
แล้วก็เอาเงินให้เพิ่น
ก็สิใช้ตัวสายแม่มันมา
เรียบร้อยบ่นี่อ้าย
อ่าดอกนอกที่ว่าสำเร็จไอ้
แม่งคือเป็นลวดลวดสีทองทองอยู่อะนะ
แม่นบ่
ดีดี
แสดงว่าสร้างเปลี่ยนหมดแล้ว
บ่มิดบ่มิดติดบ่มิด
อ๋อนี่บ่
แดะโดย
ใส่อันเพิ่นฮ้อน
ฮ้อนแห้งเนาะแน่บ่เห็นอ่าเรียบร้อยบัดนี้
ตาลาย ตีกันฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮง
เรียบร้อยเนาะอยู่นอกเนาะ
แล้วเอาไหนบัด
ไปดอก
เข้าในบัดนี้
ดอกแรกดอกแรกแหกมันมาเลย
ดอกไม้เอาอยู่นี่เลยเนาะ
โดยโดยเอาอยู่นี่เลย
แห้งอีหลีนี่
แห้งรถแห้ง
เอาเพิ่นไอ้เพิ่นฮ้อนมาให้ไอ้เพิ่นเติมพลังก่อน
โชว์โชว์
เติมพลังก่อนไอ้
อ๋อขอบใจขอบใจ
โดยโดยเติมพลังก่อนใส่ก่อนจะมีแห้งบ่
คุณส่งนี่
เจ็บคอกินบ่ได้
เราเรียนทันใจเนาะอ๋อขอบใจเด้อใช้บ่เย็นนะนี่
เห็น
ให้ตู้เย็นสองขวดรถแล้วจากนอน <laughs>
เฮ้ย
ตู้เย็นตู้เย็นแล้วจากนอนไหนละสองขวดรถ
เราสิบดีดบ่
ดีดกับยาเนาะแล้วจังซอยแล่นไฟไว้
เรียบ ปับปับแล้วเนาะ
แมนแมนแมน
แล้วสิวปินคือกันจะมัว
โอเค
<laughs> อ้าวพี่น้องไอ้ประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ตุชิตก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากก่อนพี่น้องซอยอ้ายเพิ่นติดไฟก่อนพี่น้องไอ้บาดนี้เนาะอ่าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของตุชิตนี่เด้อทีมงานปั่นสุขนี่นะพี่น้องไอ้เนาะแล้วก็ทางช่างไฟอ้ายเพิ่นเนาะซื้อสังควรพี่น้องเอ้ยอาจสิเห็นอ้ายเพิ่นไปน้ำตุชิตเรื่อยๆอยู่บาดนี้คันว่ามีงานเกี่ยวกับไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนี่ยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตในทีมงานไปแบ่งปันความสุขให้หลายๆคนหลายๆบอนให้ทุกคนได้มีความสุขได้มีรอยยิ้มน้ำกันพี่น้องเลยเนาะแต่ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ที่อยู่เคียงข้างทุกคนเลยโดยสุดท้ายนี้ตุชิตแกจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ